ท่านผู้ชมหลายท่านอาจมองหาเตาเผาขยะไร้ควันไว้ใช้เผาขยะในครัวเรือน ก็จะค้นหาข้อมูลจากแพลตฟอร์มต่างๆ วันนี้ทางร้านขุนเดชอยากมาให้เกร็ดความรู้แก่ท่านผู้ชม เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกเตาเผาขยะที่มีคุณภาพ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ในการทำเตาเผาขยะไร้ควันนั่นเอง ส่วนใหญ่ตามท้องตลาดวัสดุที่นำมาใช้ในการทำเตาเผาขยะไร้ควันก็จะเป็นถัง สองร้อย ลิตร ซึ่งถัง สองร้อย ลิตร ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เรามาดูข้อดีกันก่อนนะคะ ข้อดีของถัง สองร้อย ลิตร นั่นก็คือเป็นวัสดุที่หาง่าย น้ำหนักเบา ในเรื่องของราคาก็จะมีราคาไม่แพงมากนักนะคะ ซึ่งถัง สองร้อย ลิตร ก็จะทำมาจากเหล็กที่มีความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเป็นความหนาที่ค่อนข้างจะไม่หนามากนัก ก็จะสามารถที่จะนำมาดัดแปลงให้มีรูปร่างลักษณะตามที่ต้องการได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กที่มีความหนาน้อย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของถัง สองร้อย ลิตร เรามาดูข้อควรระวังของการเลือกใช้วัสดุประเภทนี้กันบ้างนะคะนะก็อาจจะเป็นถังที่เคยบรรจุสารเคมีหรือว่าประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงมาก่อน เวลานำถังประเภทนี้มาใช้ก็อาจเกิดอันตรายตั้งแต่ผู้ที่ทำเตาเผาขยะอาจจะสัมผัสกับสารเคมี รวมถึงผู้ที่นำถังเหล่านั้นมาใช้เวลาเผาขยะก็อาจจะเกิดอันตราย บางครั้งอาจจะเป็นถังน้ำมันเก่าก็อาจจะเกิดการลุกไหม้ทั้งตัวถังได้ หรือว่าถ้าหากเป็นสารเคมีจากตัวถังก็จะเกิดอันตรายต่อตัวผู้เผาขยะได้เช่นกัน ในเรื่องความหนาของตัวถัง สองร้อย ลิตร ซึ่งความหนาค่อนข้างจะน้อย เวลานำมาเผาขยะนะคะ ก็จะอาจจะมีความร้อนออกมานอกตัวถัง อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวผู้เผาขยะได้ และที่สำคัญในเรื่องของอายุการใช้งาน ถ้าหากเป็นถัง สองร้อย ลิตรที่มีความหนาไม่มากนัก บางครั้งอายุการใช้งานอาจจะไม่ถึง หนึ่ง ปี หรือสูงสุดอาจจะไม่เกิน สอง ปีได้นะคะ การดูแลก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะสำหรับผู้ที่นำมาประกอบเป็นตัวถังขยะนะคะ บางทีเหล็กที่มีความหนาน้อยก็จะสามารถที่จะนำมาตัดได้ง่าย แต่ถ้าเป็นการที่นำมาเชื่อม ซึ่งมีความร้อนที่สูงก็อาจจะเกิดรูโบได้ง่าย ซึ่งจะยากกว่าการที่นำวัสดุที่มีความหนามากกว่ามาใช้ ในเรื่องของวัสดุก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกแค่นั้นเอง ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ ที่นำมาประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้เตาเผาขยะไร้ควันที่นำมาใช้นะคะ